สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านญาณิศาผ้าไทยนะคะ เจอกันกับมิกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีงานกระโปรงสวยๆ มายกให้บอกเลยว่าได้ราคาแบบสุดคุ้มจริงๆนะคะ จะซื้อไปเป็นของฝากก็ได้ หรือว่าจะซื้อใส่เองก็ได้ แต่รอบนี้ที่เตรียมมาเป็นงานกระโปรงสั้นนะคะ แต่ที่ร้านมินก็ไม่ได้ทำสั้นมากเนาะความยาวก็ประมาณอ่ายี่สิบยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นิ้วประมาณนี้นะ ก็ประมาณคุมเข่าแบบมิ้นเลย แบบที่มิ้นใส่ความยาวคุมเข่านะคะ เดี๋ยวมิ้นจะยกให้ทีละตัวเพราะว่าสินค้าเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวแจ้งไซส์ ไซส์มีขึ้นให้แล้วนะนะคะ ไซส์ขึ้นให้ด้านข้างนะคะ ก็คือเอวยี่สิบหกจนถึงรอบเอวสามสิบหกเลยนะคะ เอวยี่สิบหกสะโพกสามสิบห้า เอวนะคะยี่สิบแปดสะโพกจะอยู่ที่อ่าสามสิบเจ็ด เอวสามสิบสะโพกสามสิบเก้า เอวสามสิบสองสะโพกสี่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็เอวสามสิบสี่สะโพกสี่สิบสามและเอวสามสิบหกสะโพกสี่สิบหกจะมีแค่ไซส์สามสิบหกที่สะโพกบวกสิบให้ไซส์อื่นสะโพกจะบวกเก้านะคะ ใครที่เป็นคนเอวเล็กสะโพกใหญ่รับตามสะโพกนะคะ เหมือนมิ้นใส่เนาะ มิ้นเอวจริงสามสิบสองสะโพกจริงมิ้นอยู่ที่สี่ สี่สาม สี่สี่ มิ้นก็ต้องใส่เป็นไซส์ของไซส์สามสิบสี่สะโพกถึงจะใส่ได้ ถึงจะรูดซิปได้นะคะ ก็รับตามนี้เลยแต่ถ้าใครที่เป็นคนที่เอวเอวอาจจะมีเอวแบบหน้าท้องเนาะก็รับตามเอวได้เลยสะโพกก็คือไม่ไม่ต้องห่วงก็คือใส่สะโพกได้อยู่แล้วนะคะ วันนี้จะมาเซลล์งานกระโปรงให้นะคะ โอเคค่ะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะใครที่สนใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม แล้วก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง นะคะ หรือว่าท่านไหนที่สะดวกแอดไลน์สามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับมินได้นะคะ วันนี้งานกระโปรงมีให้เลือกอ่าหลายลายมาก เป็นงานเข็นมือนะคะพี่ๆขาเป็นงานเข็นมือทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นงานกระโปรงสั้น แต่ก็น่าจะมีประมาณอ่าสี่ห้าทรงนะคะ แล้วก็มีสีและมีลายให้เลือกนะคะ วันนี้ปล่อยเซลล์ไปเลยนะ สี่ร้อย บาทถ้วน คือได้คุ้มมาก ปกติหน้าร้านขายอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เพราะว่าเขาเป็นงานทอเนาะ เป็นงานทอมือลายมัดหมี่ด้วย ไม่ใช่พิมพ์ลายแน่นอนค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่พิมพ์ลาย เป็นงานทอลายนะคะ เป็นงานผ้าฝ้ายเข็นมือมัดหมี่ย้อมคามนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็จะมีสีพื้นด้วยนะ เดี๋ยวรอดูว่าจะมีไซส์อะไรบ้างนะคะ จะมาเริ่มกันเลยค่ะ เอาเป็นตัวแรกเลยนะคะ มินจะยกไปทีละทรงเนาะ แต่อาจจะไม่ได้เรียงนะ แล้วก็แจ้งรหัสเนาะ ทรงนี้สวยมาก สวยเก๋ ขออนุญาตให้ดูใกล้ๆ ดูลายดู ถ้าชอบนะรับเลย จะเป็นแดงแบบแดงมะเหมี่ยว ตัวนี้จะเป็นสีแดงมะเหมี่ยวนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านหน้านะจะเป็นแบบว่าเอวก็คือจะเป็นไม่มีขอบค่ะ จะเป็นเอวขึ้นสูงเลย แล้วก็ซิปจะเป็นด้านหลังนะคะ ซิปหลังใส่ซื้อไปเป็นของฝากก็ได้นะ เพราะว่าได้ราคาคุ้มจริงๆ สี่ร้อย บาทถ้วนเท่านั้นเลยนะคะ ตัวนี้รหัส เค ค่ะ เป็นงานรูด แล้วก็ผ่าหน้าเดินสะดวกสบายแน่นอน เป็นรูดแล้วก็ผ่าหน้าแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ อัดกาวเต็มตัวทุกตัวนะเพราะว่าผ้าเราจะได้มาเป็นม้วนอัดกาวเรียบร้อยเต็มผืนแล้วก็ค่อยทำการสั่งตัดนะคะแบบนี้เลยเป็นแบบว่ารูดระบายแบบนี้นะแล้วก็ผ่าหน้าแบบนี้เลยค่ะเดินสะดวกสบายด้านหลังก็จะเป็นซิปซ่อนแบบนี้เอาไปเลยสี่ร้อยนะ แบบลายชัดลายเต็มแบบนี้เลยงานทอค่ะรหัสคือ K นะคะรหัส K มีเอวยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหกจำนวนจำกัดค่ะไซส์ละหนึ่งท่านยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหกไซส์ละหนึ่งท่านนะนี่เลยใครไม่มั่นใจสะโพกสอบถามมินได้แต่ว่ามินจะขึ้นให้แล้วด้านด้านข้างหรือเปล่าด้านข้างขึ้นให้แล้วเรียบร้อยนะคะสีแดงมะเหมี่ยวรอบเอวยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหกไซส์ละหนึ่งท่านเอาไปเลยสี่ร้อยบาทซื้อไปเป็นของฝากก็ได้นะเพราะว่ายังไงก็ได้ใส่ความยาวก็คุมเข่าไม่ได้สั้นมากค่ะนี่เลย คุมเข่าประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นิ้วนะคะ ต่อไปตัวนี้ เค หนึ่ง เค หนึ่ง จะเป็นสีชมพูเมื่อกี้สีแดงใช่ไหมคะตัวนี้จะเป็นสีชมพูค่ะชมพูก็สวยนะนี่เลยสีชมพูก็สวย ได้ลายสวยเลยจะเป็นลายมัดหมี่ยอดสนแบบนี้นะคะรหัสก็คือ เค หนึ่ง เค หนึ่ง สีชมพูจะมีเอวยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสี่ และ สามสิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสี่ และ สามสิบหก สี่ร้อยบาทนี่ค่ะ ทรงแบบเก๋มากรุ่นนี้นะคะ เป็นรูดระบายแล้วก็มีแต่งกระดุมปั๊มด้วยนะ เป็นรูดระบายเนาะแล้วก็ผ่าหน้าแบบนี้นะคะรูดระบายผ่าหน้าแล้วก็มีแต่งแบบกระดุมให้ด้วยนะคะรหัส เค หนึ่ง มีเอวยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสี่ และ สามสิบหก นะ นี่เลยค่ะ เค หนึ่ง ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสี่ และ สามสิบหก สี่ร้อยบาทค่ะวันนี้คือปล่อยเลยสี่ร้อยต่อไปทรงหางปลาต่อย้วยแบบนี้ก็แบบเก๋เหมือนกันแล้วสีดำมินนานทีมินเข้าเพราะว่าสีดำย้อมยากสีดำย้อมยากมากค่ะถ้าย้อมไม่ดีคือจากสีดำเนี่ยจะเป็นสีเขียวหม่นๆเพราะว่าย้อมยากจริงๆค่ะถ้าเกิดย้อมไม่ดีคือจะเป็นเขียวหม่นจริงๆสั่งทอมาประมาณสามลายแต่ว่ามีแค่ลายนี้ที่ได้ดำสนิทลายอื่นคือจะเป็นเขียวหม่นตัดไม่ได้เลยนะคะแล้วก็ตอนนี้มีไซส์แค่เอวยี่สิบหกและยี่สิบแปดมีรอบเอวยี่สิบหกและยี่สิบแปดนะคะจะเป็นสีดำสี่ร้อยบาทรหัส เค สอง รหัส เค สอง นะสีดำค่ะเป็นหางปลาต่อย้วยน่ารักมาก หางปลาต่อย้วยนะคะเป็นด้านหน้าจะเป็นย้วยเกยนะด้านหน้าจะเป็นย้วยเกยแบบนี้ค่ะใส่สวยมากบอกเลยว่าหางปลาใส่แล้วเพียวมากๆเลยตัวนี้สีดำนะรหัสคือ เค สอง สีดำ เค สอง ลายมัดหมี่แบบนี้เลยงานเข็นมือค่ะซิปหลังมีเอวยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบแปด มีรอบเอวยี่สิบหกและยี่สิบแปด สี่ร้อยบาทถ้วนนะคะ ยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบแปดนะ ต่อไปตัวนี้จะเป็นสีชมพู สีชมพูรหัสก็คือ เค สาม สีชมพูรหัส เค สาม ตัวนี้มียี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบและสามสิบสอง ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบและสามสิบสองเอาไปเลยสี่ร้อยบาทถ้วนนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะหมดแล้วหมดเลย ย้วยเกยด้านหน้าด้านหลังก็จะยาวกว่าเล็กน้อยนะคะแต่ความยาวก็ไม่ไม่ได้แบบสั้นมากค่ะก็คุมเข่าเหมือนเดิมก็ยังคงคุมเข่าประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นิ้วนะคะ สามารถใส่ทำงานได้นะเผื่อใครแบบว่าอชอบความยาวประมาณนี้นะคะหรือใครอยากได้สั้นขึ้นถ้าอยากได้สั้นขึ้นสามารถพับฝอยขึ้นได้เลยนะคะสามารถพับฝอยขึ้นได้เลยแล้วก็ตัวชายถ้าอยากได้ความยาวเพิ่มขึ้นสามารถอ่าเอาลงได้ค่ะเพราะว่าชายเราชายเราก็เหลืออยู่เหมือนกันแบบนี้นี่เลย อาซับกาวเรียบร้อยตัวนี้เป็นสอบผ่าหลัง สอบผ่าหลังสีเทามาเกลือค่ะสอบผ่าหลังสีเทามาเกลือสี่ร้อยบาทรหัส เค สี่ เค สี่ มีรอบเอว สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก คุมเข่าแบบนี้เลยใส่ทำงานได้นะคะสอบผ่าหลัง ทรงแบบเรียบๆสีเรียบๆเลยเป็นงานเข็นมือสีเทา รหัส เค สี่ มีเอว สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหกค่ะ สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหกรหัส เค สี่ เอาไปเลยสี่ร้อยบาทนะคะ ซื้อไปฝากได้นะเพราะว่าได้ราคาแบบคุ้มมากๆแล้วงานเนื้อผ้าเป็นงานผ้าทอมือค่ะ งานทอมือสีพื้นอาจจะเป็นสั่งทอเพราะว่าปกติงานเข็นมือจะจะส่วนมากจะได้ลายมาแต่ว่าตัวนี้คือสั่งทอเป็นสีพื้นไม่ต้องทอลายมานะ ตัวนี้จะเป็นทรงสอบผ่าหลังเหมือนกันสีครามสอบผ่าหลังสีครามค่ะ สอบผ่าหลังสีครามรหัสก็คือ เค ห้า รหัส เค ห้า ค่ะ มีไซส์ก็คือรอบเอว สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สะโพก fix เอว fix นะสะโพก fix เอว fix จะไม่ใช่เอวยางยืดนะคะแจ้งก่อนเลยตัวนี้จะเป็นทรงสอบผ่าหลังสี่ร้อยบาทรหัส เค ห้า เค ห้า มีเอว สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหกนะคะสี่ร้อยบาทถ้วน สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหกรหัส เค ห้า นี่เลย สี่ร้อยบาทนะคะ ที่มินใส่ก็น่ารักนะจะเป็นหางปลาต่อจีบทวิตค่ะนี่เลยหางปลาต่อจีบทวิตแบบนี้ที่มินใส่ แต่ตัวนี้ตัวต่อไปนะคะจะเป็นรหัส เค หก เค หก จะเป็นสีพื้นรูดระบายแล้วก็ผ่าหน้า รูดระบายผ่าหน้านะคะรหัส เค หก ค่ะตัวนี้เลยสีคราม เค หก มีเอว ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง แล้วก็ สามสิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง และ สามสิบหก รหัสก็คือ เค หก นะคะตัวนี้รหัส เค หก ค่ะ ยี่สิบแปด สามสิบ สาม เอ่อ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง และ สามสิบหก ค่ะ เป็นสอบผ่าหน้านะรูดระบายแบบนี้สวยมากสีพื้นนะคะ รหัส เค หก สี่ร้อยบาท ทรงนี้มีสีพื้นด้วยสีเทามะเกลือนะคะนี่เลยรหัส เค เจ็ด ค่ะรหัส เค เจ็ด สี่ร้อย บาทมี ยี่สิบหก สามสิบ และ สามสิบสอง มี ยี่สิบหก สามสิบ และ สามสิบสอง พี่ๆขา งานทอที่เป็นลายแบบนี้นะแจ้งนิดนึงว่าไม่ได้มีตำหนิพี่ๆงานทอหรือว่าอาจจะมีแบบว่าฝ้ายที่เป็นแบบว่านูนๆขึ้นมาแจ้งเลยว่าจะไม่ใช่งานที่มีตำหนิงานทอมือจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติพี่ๆท่านไหนที่รับงานทอมือไปใส่กันอยู่แล้วจะทราบดีว่างานทอมือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแจ้งเลยเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่เคยรับงาน ผ้าผ้าทอมือไปเนาะก็คือถ้าเป็นงานทอเครื่องผ้าเขาจะเรียบเนียนจะไม่มีรอยแบบได้นูนขึ้นมาหรืออะไรแบบนี้เลยอันนั้นจะเป็นงานทอเครื่องแต่ว่าตัวเนี้ยงานทอมือล้วนๆเลยนะคะงานทอมือล้วนๆเลยพี่ๆขาอาจจะมีแบบว่าฝ้ายนูนขึ้นมาหรือว่าได้กระโดดแบบเนี้ยคือเป็นลักษณะของงานทอมือเป็นเรื่องปกตินะคะแค่เอากรรไกรคลิปหรือว่าเอากรรไกรคลิปแบบตัดออกได้เลยไม่ต้องดึงนะแนะนำว่าไม่ต้องดึงนะคะสำหรับงานตัวนี้ก็คือแค่คลิปออกเท่านั้นก็คือใส่ปกติเพราะว่างานกระโปรงของเราอัดกาวเรียบร้อยแล้วเป็นงานปกติแบบว่าของงานทอมือก็จะมีงานฝ้ายแบบนี้ค่ะนูนๆขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็ทอลายลายอาจจะไม่เสมอกันสีอาจจะไม่เสมอกันเป็นเรื่องปกติของงานทอมือเลย รหัส เค เจ็ด นะสี่ร้อยบาทจะมียี่สิบหก สามสิบและสามสิบสอง ยี่สิบหก สามสิบและสามสิบสองรหัส เค เจ็ด นะคะนี่เลยค่ะสี่ร้อยบาทนะคะสะโพกบวกเก้านะ แบบนี้ก็เก๋สีสีขาวสีขาวงานเข็นมือเลยสีขาวงานเข็นมือแบบนี้ก็เก๋เหมือนกันมีตัวเดียวเอวสามสองสะโพกไม่เกินสี่ สี่สิบเอ็ดค่ะตัวนี้คือจะเหมือนทรงทรงตรงนะคะเหมือนทรงตรงแบบนี้ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นแบบเหมือนระบายนะคะด้านหน้าแบบนี้เลยแบบเก๋มากผ่าหน้าเดินสะดวกสบายแล้วก็มีแถบแต่งกระดุมตรงกลางแบบนี้รหัสก็คือ เค แปด เค แปด จะเป็น เอว สามสอง ได้หนึ่งท่านเอาไปเลยสี่ร้อยบาทนะคะรหัส เค แปด ค่ะ เซลไปเลย เค แปด สี่ร้อย นะคะงานทอมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ค่ะ ผ้าตัวนี้ยิ่งซักยิ่งนิ่มนะใครชอบรับไปเลย ยิ่งซักยิ่งนิ่มใส่ทำงานได้หรือว่าใส่ซื้อซื้อแบบไปเป็นของฝากก็ได้นะเพราะว่ายังไงก็ได้ใส่อย่างเงี้ยค่ะคุณครูแบบเนี้ยได้ใส่แน่นอนคุณครูได้ใส่แน่นอนรหัสต่อไปรหัส เค เก้า เค เก้า จะเป็นสีครามนะคะสีครามก็สวยจะเป็นแบบเหมือนเมื่อกี้เลยก็คือด้านหน้าฝั่งนี้จะเป็นแบบทรงตรงอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นย้วยๆแบบนี้นะแบบเก๋จริงๆค่ะรหัส เค เก้า สีครามนะคะ ซิปหลังด้านหลังจะเป็นประมาณนี้ ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้เลยรหัส เค เก้า ค่ะ เค เก้า สี่ร้อย บาทนะคะ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ และ สามสิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ แล้วก็ สามสิบสี่ นะนี่ค่ะ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสี่ รหัส เค เก้า นะคะ เดี๋ยวจดรหัสให้มินได้เลย รหัส เค เก้า ค่ะ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ และ สามสิบสี่ สี่ร้อย บาท สี่ร้อย บาทนะคะ งานสีล้วนแบบนี้ ต่อไปตัวนี้เป็นหางปลาต่อจีบทวิตค่ะ หางปลาต่อจีบทวิตนะ ตัวนี้มีรอบเอวสามสิบ รหัส L ค่ะ มีรอบเอวสามสิบ รหัส L นะ นี่ค่ะ หางปลาต่อจีบทวิตนะคะ ตัวนี้ก็น่ารักสีพื้นสีคราม L รอบเอวสามสิบ ได้หนึ่งท่าน สะโพกจริงไม่เกินสามสิบเก้า รหัส L รอบเอวสามสิบ ได้หนึ่งท่านค่ะ นี่เลย สี่ร้อย บาทถ้วนนะคะ รหัส L นะ ท่านไหนสนใจอย่าลืมจดรหัสได้เลย แล้วก็แจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง นะคะ หรือว่าสะดวกแอดไลน์นะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ ไปต่อเลยตัวนี้หางปลาต่อจีบทวิตทรงเดียวกันกับที่มิ้นใส่นี่เลยค่ะ รหัส แอล หนึ่ง จะเป็นเหลืองทองใครที่แบบว่ารับเสื้อเหลืองทองไปแล้วหากระโปรงใส่คู่ตัวนี้ได้นะ ใส่กับเสื้อเหลืองทองได้นะคะ ตัวนี้เลย รหัสก็คือ แอล หนึ่ง สีเหลืองทองหางปลาต่อจีบทวิต แอล หนึ่ง จะมีรอบเอว ยี่สิบแปด สามสิบ และ สามสิบสอง ยี่สิบแปด สามสิบ และ สามสิบสอง รหัส แอล หนึ่ง สีเหลืองทองลายมัดหมี่ยอดสนแบบนี้เลย สี่ร้อย บาทถ้วน รหัส แอล หนึ่ง ยี่สิบแปด สามสิบ และ สามสิบสอง ยี่สิบแปด สามสิบ และ สามสิบสอง รหัส แอล หนึ่ง สี่ร้อย บาทถ้วนนะคะ นี่เลยค่ะที่มินใส่รหัส แอล สอง ที่มินใส่ก็มัดหมี่ยอดสนเหมือนกัน รหัส แอล สอง สีคราม ใส่กับเสื้อสีพื้นได้นะคะ แบบนี้ รหัส แอล สอง นะคะ นี่เลยค่ะ มี เอว ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สี่ร้อย บาท รหัสก็คือ แอล สอง รหัสคือ แอล สอง นี่ค่ะ แอล สอง ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง และ สามสิบสี่ สี่ร้อย บาทถ้วน นี่เลย งานเข็นมือทอมือลายมัดหมี่นะคะ ทอมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าตัวไหนเป็นงานทอมือทอลายมินแจ้ง ตัวไหนกัดลายมินก็จะแจ้งตามตรงเลยค่ะนะคะ ก็คือถ้าตัวไหนเป็นกัดลายมินจะแจ้งเป็นกัดลาย ตัวไหนเป็นพิมพ์ลายมินจะแจ้งเป็นพิมพ์ลายไปเลย ตัวเนี้ยเป็นงานทอลายก็คือจะเป็นทอทอมือทอลายแบบนี้เลยนะคะ รหัสต่อไป แอล สาม จะเป็นสีชมพู แอล สาม นะคะ จะเป็นสีชมพูนะนี่ค่ะ สวยมาก แอล สาม มี เอว ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง รหัส แอล สาม หางปลาต่อจีบทวิตสีชมพู รหัส แอล สาม สวยมากเลยนี่ค่ะสีชมพูนะงานเข็นมือมัดหมี่ รหัส แอล สาม มี เอว ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง ยี่สิบแปด สามสิบ และ สามสิบสอง รหัส แอล สาม สี่ร้อย บาทถ้วนนะคะ ต่อไปตัวนี้ตัวนี้ใครได้นะคุ้มมากเพราะว่าเขาย้อมสีครามธรรมชาติ ย้อมครามธรรมชาติเลยนะคะสีครามธรรมชาติเลยแล้วก็เป็นผ้ารุ่นพิเศษจริงๆจะราคาสูงนะแต่ว่าพอดีว่ามาแค่แค่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรที่เป็นงานย้อมครามธรรมชาติมาแค่ตัวนี้ลายนี้แล้วก็ลายนี้ลายเดียวสีนี้สีเดียวเลยนะคะก็เลยเอามารวมกับรุ่นที่มิ้นปล่อยเซลล์ค่ะนะคะก็ให้ราคานี้ไปเลยสี่ร้อยบาทถ้วนนะ สี่ร้อยบาทถ้วนนะคะรอทอลายชัดลายเต็มมากคุ้มจริงๆงานย้อมครามธรรมชาติทรงสอบผ่าหน้าสอบผ่าหน้าตัวนี้จะมีแต่งกระดุมปั๊มให้ด้วยสามเม็ดแบบนี้เลยสอบผ่าหน้าอัดกาวเรียบร้อยนะคะรหัส G ค่ะ ตัวนี้รหัส G นะคะสวยมากดูลายก่อนถ้าชอบแล้วแจ้งมามีเชิงด้วยรหัส G มีรอบเอวยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่และสามสิบหก สี่ร้อยบาทถ้วน ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่และสามสิบหกค่ะราคาสี่ร้อยบาทถ้วนนะคะนี่เลย สี่ร้อยบาทถ้วนพร้อมส่ง สำหรับลูกค้าที่พร้อมโอนส่งฟรีลูกค้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ นี่เลยค่ะทรงสอบผ่านหน้ารหัส G ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่และสามสิบหกเอาไปเลยสี่ร้อยบาทถ้วนนะคะ ต่อไปสีแดงรหัส จี หนึ่ง จี หนึ่ง สีแดงนะคะ จี หนึ่ง สีแดง ยี่สิบแปด สามสิบสี่และสามสิบสองรหัส จี หนึ่ง มีรอบเอว ยี่สิบแปด สามสิบสี่และสามสิบสอง ยี่สิบแปด สามสิบสี่และสามสิบสองนะตัวนี้ราคาสี่ร้อยบาทนะคะยี่สิบแปด สามสิบสี่และสามสิบสองค่ะ รหัส จี หนึ่ง รหัส จี หนึ่ง ค่ะ สอบผ่านหน้าสีแดงเอาไปเลยสี่ร้อยบาทถ้วนนี่ค่ะสี่ร้อยบาทถ้วน จี สอง สีครามได้ลายมัดหมี่ลายนี้ จี สอง สีครามได้ลายมัดหมี่ลายนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นยอดสน นี่เลยค่ะสวยมาก รหัส จี สอง สอบผ่านหน้า จี สอง จะมีรอบเอว ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง และ สามสิบสี่ สี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทถ้วนรหัส จี สอง สี่ร้อยบาทถ้วนรหัส จี สอง นะคะนี่ค่ะ ทรงสอบผ่านหน้านะ ต่อไปสีน้ำตาลทองวิสีนี้สวย สีน้ำตาลทองสวยมากลายมัดหมี่ยอดสนทรงสอบผ่าหน้ารหัส จี สาม จี สาม มีรอบเอว ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก รหัส จี สาม สี่ร้อย บาทค่ะรหัส จี สาม สี่ร้อย บาทเนี่ยค่ะจะสังเกตได้เลยว่าสีเขาจะไม่เสมอกันเป็นเรื่องปกติของงานทอ เป็นเรื่องปกติของงานทอนะคะพี่พี่ขาแบบนี้คือไม่ได้มีตำหนินะเขาเป็นแบบนี้ทั้งไม้เลย นะคะ นี่ค่ะรหัส จี สาม จี สาม มีรอบเอว ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก รหัส จี สาม สี่ร้อย บาทถ้วน จี สาม สี่ร้อย บาทถ้วนนะคะเดี๋ยวแจ้งเข้ามาได้เลย จี สี่ จะเป็นสีครามเข้ม จี สี่ จะเป็นสีครามเข้มค่ะอ่ะดูลายก่อน จี สี่ สอบผ่าหน้าสีครามเข้มมีเอวสามสิบสองรหัส จี สี่ มีรอบเอวสามสิบสองค่ะ จี สี่ มีรอบเอวสามสิบสองเอาไปเลยสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทถ้วน จี ห้า สีแดงค่ะ จี ห้า สีแดงมีรอบเอวยี่สิบหก จี ห้า สีแดงมีรอบเอวยี่สิบหกนะคะนี่เลย จี ห้า สีแดงมีรอบเอวยี่สิบหกนะคะ จี ห้า สีแดงรอบเอวยี่สิบหกสะโพกไม่เกินสามสิบห้า ต่อไปตัวนี้สีครามลายมัดหมี่รหัส จี หก ค่ะ จี หก สี่ร้อย บาท จี หก สี่ร้อย บาทถ้าไหนชอบลายนี้แจ้งเลยทรงสอบผ่านหน้ามีเอวยี่สิบหก ยี่สิบแปดและสามสิบสอง ยี่สิบหก ยี่สิบแปดและสามสิบสองรหัส จี หก สี่ร้อย บาทถ้วน รหัส จี หก สี่ร้อย บาทถ้วนนะ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบสองรหัส จี หก สี่ร้อย บาทค่ะ ต่อไปตัวนี้รหัส จี เจ็ด ค่ะ ตัวนี้รหัส จี เจ็ด นะคะสีแดงลายนี้ก็สวยเหมือนกันนะ ตัวนี้ จี เจ็ด สี่ร้อย บาทค่ะ มีรอบ เอ เอล ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่และสามสิบหกครบไซส์เลยรหัส จี เจ็ด ค่ะ รหัส จี เจ็ด นะคะสี่ร้อยบาทถ้วนยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก ต่อไป เยอะมากชอบตัวไหนเดี๋ยวแจ้งมาเลยมีลายให้เลือกนะคะ จี แปด สีครามค่ะลายนี้มัดหมี่ยอดสนเหมือนกันสีครามลายมัดหมี่ยอดสนรหัส จี แปด จี แปด ค่ะสอบผ่านหน้ามีรอบเอวสามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก จี แปด ค่ะสอบผ่านหน้ามีรอบเอวสามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหกสอบผ่านหน้า รหัส จี แปด ได้ลายนี้เลย นี่ค่ะ จี แปด นะ ต่อไปรหัส จี เก้า ค่ะ จี เก้า นะคะนี่เลยค่ะสีน้ำตาลทองอ่า จี เก้า มีรอบเอวยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สี่ร้อยบาท รหัส จี เก้า รหัส จี เก้า นะคะยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก รหัส จี เก้า แล้วก็สีแดงรหัส จี หนึ่งศูนย์ สีแดงรหัส จี หนึ่งศูนย์ มีรอบเอว ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก รหัสค่ะ จี หนึ่งศูนย์ รหัส จี หนึ่งศูนย์ สี่ร้อยบาทถ้วนนะคะอย่าลืมจดรหัสนะชอบลายไหนจดรหัสแล้วก็แจ้งไซส์มิ้นมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง นะคะ ติดต่อมาได้เลยหรือว่าแอดไลน์มาก็ได้มีเอวยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก รหัส จี หนึ่งศูนย์ ต่อไปค่ะตัวนี้จะเป็นหางปลารหัส แอล สี่ หางปลารหัส แอล สี่ ค่ะ แอล สี่ มีรอบเอว ยี่สิบแปด และ สามสิบหก ค่ะเป็นงานลายนี้เลยนะสวยมาก เป็นงานหางปลาสีครามรหัส แอล สี่ หางปลาสีครามรหัส แอล สี่ ค่ะแบบนี้ เป็นงานกระโปรงคลุมเข่า ความยาวจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นิ้วนะคะใครอยากได้สั้นขึ้นก็สามารถพับสอยได้เลย รหัส แอล สี่ ค่ะ ยี่สิบแปด กับ สามสิบหก นะคะ แอล สี่ มี ยี่สิบแปด และ สามสิบหก มีอีกหนึ่งลายค่ะรหัส จี หนึ่งหนึ่ง จี หนึ่งหนึ่ง ตัวนี้เป็นสอบผ่าหน้า จี หนึ่งหนึ่ง เป็นสอบผ่าหน้ามีเอวยี่สิบแปด และ สามสิบสี่ ราคา สี่ร้อย ยี่สิบแปด และ สามสิบสี่ ราคา สี่ร้อย บาทรหัส จี หนึ่งหนึ่ง รหัส จี หนึ่งหนึ่ง ค่ะ รหัส จี หนึ่งหนึ่ง นี่เลยสวยนะ สอบผ่านหน้าสีคราม ต่อไปรหัส I ตัวนี้จะเป็นหางปลารหัส I จะเป็นหางปลาแบบนี้เลย สี่ร้อย บาทรหัส I สีครามหางปลาสีครามล้วน เอวยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบสี่ เอวยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบสี่ สีคราม งานทอมือแน่นอนค่ะรหัส I นะ รหัส I นะคะมีเอวยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบสี่ มีรอบเอวยี่สิบแปด สามสิบสอง แล้วก็ สามสิบสี่ รหัส I ค่ะ สี่ร้อย บาทถ้วนเป็นงานกระโปรงหางปลาสั้น ต่อไปสีแดงรหัส ไอ หนึ่ง สีแดงรหัส ไอ หนึ่ง หางปลาสีแดงค่ะ นี่เลย ยี่สิบแปด สามสิบ และ สามสิบสอง สี่ร้อย บาท ยี่สิบแปด สามสิบ และ สามสิบสอง สี่ร้อย บาทรหัส ไอ หนึ่ง รหัส ไอ หนึ่ง ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง ยี่สิบแปด สามสิบ และ สามสิบสอง ต่อไปรหัส ไอ สอง จะเป็นชมพูหมี่ขั้น ตัวนี้จะเป็นงานมัดอ่าหมี่ขั้นค่ะนี่เลย ขออภัยค่ะตัวนี้จะเป็นงานมัดหมี่สอดหลองมินแจ้งผิดเนาะตัวนี้จะเป็นงานมัดหมี่สอดหลองนะสอดหลองก็คือจะเป็นแบบว่า สีสลับกันนะคะก็จะเป็นชมพูครามชมพูครามสลับกันแล้วก็ทอลายมัดหมี่เขาเรียกว่าตัวนี้จะเป็นอ่ามัดหมี่สอดหลองนะคะตัวนี้มีรอบเอวยี่สิบหก สามสิบสอง สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบสอง สามสิบสี่รหัส ไอ สอง รหัส ไอ สอง ค่ะยี่สิบหก สามสิบสอง สามสิบสี่ราคาสี่ร้อยบาทยี่สิบหก สามสิบสอง สามสิบสี่ราคาสี่ร้อยบาทถ้วน ต่อไป รหัส ไอ สาม จะเป็นสีชมพูขออภัยค่ะตัวนี้จะเป็นสีแบบว่า ม่วงอ่าม่วงมะเขือตัวนี้จะเป็นม่วงมะเขือจริงๆราคาผ้ารุ่นนี้ราคาสูงนะเพราะว่าเขาจะเป็นแบบว่าเอาไปฟอกขาวก่อนนะคะเป็นสีพาสเทลฟอกขาวก่อนแล้วก็ถึงจะมาย้อมเป็นสีพาสเทลได้แล้วก็ค่อยมาทอนะคะกระบวนการจะเยอะกว่าเพราะว่าปกติถ้าเป็นงานเข็นมือย้อมคามจะเป็นโทนสีเข้มแบบนี้ก็คือจะเป็นสีฝ้ายมาใช่ไหมคะแล้วก็เอาไปมัดย้อมเป็นโทนสีเลยนะคะเอาไปแบบว่าย้อมสีแล้วก็ไปอ่าเขาเรียกว่ามัดหมี่นะคะไปย้อมแล้วก็มัดหมี่เลยแต่ว่าตัวเนี้ยจะเอาฝ้าย ฝ้ายที่เป็นสีฝ้ายอยู่แล้วเนี่ยเอาไปฟอกขาวก่อนพอฟอกขาวเสร็จแล้วย้อมสีแล้วก็ค่อยมัดหมี่แบบนี้ค่ะกระบวนการเขาจะเยอะกว่าราคาผ้าจะมาสูงกว่าแต่ว่ามิ้นปล่อยให้เท่ากันเลยนะคะตัวนี้สีพาสเทลรหัส ไอ สาม มี เอว ยี่อ่ามี เอว สามสิบหก ไอ สาม มี เอว สามสิบหก นะใครชอบรับเลยรอบ เอว สามสิบหก ค่ะนี่ค่ะ รอบ เอว สามสิบหก นะคะแบบนี้เลยหางปลาสวยมากนะใส่ทำงานได้เพราะว่ามิ้นจะไม่ทำสั้นมากก็ประมาณคุมเข่าแต่ใครอยากได้สั้นขึ้นก็พับสอยได้เลย เอว สามสิบหก รหัส ไอ สาม เอว สามสิบหก รหัส ไอ สาม นะสี่ร้อยบาท หางปลาหางปลาลายมัดหมี่ลายนี้ก็สวยนะหางปลามัดหมี่ใส่บอกเลยว่างานกระโปรงรุ่นหางปลาหางปลาทวิตแบบนี้คือใส่แล้วดูเพียวมากทรงสอบเหมือนกันค่ะเพราะว่าสอบเราจะทำสอบเข้ามาแบบนี้แล้วผ่าหน้าใส่แล้วดูหุ่นเพียวมากๆเลยตัวนี้นะคะหางปลารหัส ไอ สี่ ไอ สี่ มียี่สิบหก ยี่สิบแปดแล้วก็สามสิบหก ไอ สี่ มียี่สิบหก ยี่สิบแปดและสามสิบหกรหัส ไอ สี่ สีครามลายมัดหมี่ยอดสนสี่ร้อยบาทรหัส ไอ สี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปดและสามสิบหกค่ะ ยี่สิบหก ยี่สิบแปดและสามสิบหกนะคะ ต่อไปสีฟ้าตัวนี้จะเป็นสีสไลด์ สีสไลด์ก็คือด้านบนจะเป็นสีฟ้า ด้านล่างเนี่ยจะเป็นคามนะคะ สีคามแล้วก็ลายมัดหมี่แบบนี้ รหัส ไอ ห้า ไอ ห้า สีฟ้า สี่ร้อย บาท จะมีเอวยี่สิบหกและยี่สิบแปดค่ะ นี่เลย รหัส ไอ ห้า นะ มี ยี่สิบหก และ ยี่สิบแปด ไอ ห้า มี ยี่สิบหก และ ยี่สิบแปด ค่ะ ท่านไหนสนใจเดี๋ยวแจ้งเข้ามาได้เลย ไอ ห้า นะคะ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบแปด ราคา สี่ร้อย บาท และตัวสุดท้ายรหัส ไอ หก สีเหลืองทอง รหัส ไอ หก สีเหลืองทองนะ นี่ค่ะ ไอ หก สีเหลืองทองค่ะ ตัวนี้มีรอบเอวยี่สิบหกและยี่สิบแปด มีรอบเอวยี่สิบหกและยี่สิบแปดนะคะ สี่ร้อย บาทถ้วนนะคะ นี่เลยค่ะ รหัส ไอ หก มีรอบเอวยี่สิบหก แล้วก็ยี่สิบแปด โอเคค่ะ มินยกครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าไหนที่สนใจอยากจะรับงานกระโปรงหางปลาทรงสอบหรือว่าหางปลาต่อจีบทวิตทรงหางปลาย้วยนะคะ ที่มินยกไปก่อนหน้านี้ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง นะคะ หรือว่าสะดวกแอดไลน์นะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ แล้วก็จริงๆราคานี้คือเป็นราคาแบบเซลล์สุดๆเลยนะคะ ถ้าไหนที่สนใจรีบติดต่อเข้ามา เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดเผื่อแบบว่าอยากได้เอาไปเป็นของฝากก็ได้นะ เพราะว่าจริงๆได้ใส่อยู่แล้วอะค่ะ งานรุ่นนี้ใส่ทำงานได้ด้วยนะคะ งานกระโปรงสั้นใส่ทำงานได้เป็นคุณครูแบบเนี้ย ก็ปกติก็จะใส่ทรงประมาณนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็สามารถรับไปเป็นของฝากหรือว่ารับไปใส่เองก็ได้เนาะ ราคาแบบคุ้มจริงๆ ยังไงเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มินด้วย จดรหัสแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ